เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดเรื่องการสำรวจแผนที่โลกนะครับเนื่องจากมีคำถามมากมายครับจากเพื่อนๆหลายๆคนนะครับเช่นว่าพี่ๆครับทำไมผมไม่เจอ raid boss เลยครับจะมีโอกาสเกิด raid boss ต้องทำยังไงนะครับ โดยก่อนอื่นนะฮะ เดี๋ยวผมขออธิบายการสำรวจแผนที่โลกนิดนึงนะครับ ว่าการสำรวจแผนที่โลกนั้นเนี่ยก็คือการที่เราครับจะส่งตัวละครครับหรือทีมนะครับไปลงภารกิจนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะฮะ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมี ภารกิจนะครับ3อันด้วยกันนะครับก็ใช้ระยะเวลาครับแตกต่างกันไปนะครับให้สังเกตครับว่ามันจะมีตัว ไอคอนตรงนี้นะแตกต่างกันไปนะครับถ้าเป็นงานออฟฟิศเนี่ยเราก็จะส่งตัวละครนะครับ ที่นั่งออฟฟิศอยู่เนี่ยไปทำภารกิจนะฮะนี่ครับถ้าเรากดตกลงปุ๊บเขาก็ไปเลยนะครับแต่เกิดว่าเป็นเกี่ยวกับการป้องกันแบบนี้เนี่ย เราจะต้องส่งทีมนะครับไปสำรวจนะครับ นี่ครับจะเป็นทีมอย่างเงี้ยครับไปสำรวจนะฮะ เนี่ยมันก็จะมีโอกาสการสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับ 70% นะครับเราก็ส่งไปแล้ว นะครับเพราะว่าอันนี้ได้เพชรเลยนะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะ มีคำถามมากมายครับว่าเอ๊ะพี่ครับเวลาเราส่งสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทำไมมันถึงไม่เจอพวก raid boss หรือว่า เป็น dive เลยครับโผล่มาเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนิดนึงนะครับในอุปกรณ์ที่จะช่วยทำให้เจอ raid boss ครับกับ dive นะครับง่ายขึ้นนะฮะ ซึ่งอันนั้นก็คือเราต้องไปสร้างในสิ่งอำนวยความสะดวกสาขาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี ตัวช่องนะครับให้เราสร้างนะครับ สิ่งที่เริ่มแรกที่เราควรสร้างคือ3อันนี้นะครับเพราะว่าสร้างได้อย่างฟรีๆเลยนะครับไม่เสียเงินนะครับแล้วก็ไม่เสียตัวเฟืองด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะฮะ ก็เราจะต้องสร้างเพิ่มเติมนะครับ ไปดูในนี้ฮะ สิ่งที่ผมแนะนำให้ใช้เนี่ยก็คือว่า เราจะต้องสร้างตัวเรดาร์ครับ CSE ก่อนครับแบบ Passive นะครับ ซึ่งเรดาร์ CSE แบบ Passive เนี่ย จะเพิ่มโอกาสในการพบความปั่นป่วนระดับสูงนะครับบวก 10% นะก็คือความปั่นป่วนเนี่ย เวลา จบภารกิจปุ๊บเนี่ยมันจะ ถ้าเกิดว่าพบความปั่นป่วนเนี่ยมันก็จะมี2อย่างครับความปั่นป่วนที่จะเกิด dive นะครับก็เหมือนกับลง dive เนาะ แล้วก็ใช้ยานลงนะครับหรือ ความปั่นป่วนที่จะเกิด raid boss นะครับ ซึ่งตัว dive เนี่ยครับ ถ้าเราอยากจะให้เกิด dive นะครับเราก็ต้องทำอันนี้เพิ่มนะครับก็คือต้องสร้างอันนี้เพิ่มนะ ก็จะเพิ่มอีก 10% แล้วก็เรา up level เอานะครับโดยใช้ตัวเฟืองนี่แหละก็จะเพิ่มเป็น 20% ทีนี้ใครเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะได้โอกาส raid boss เกิดขึ้นนะครับ เราต้องสร้างอันนี้ครับเรดาร์แบบ Phased Array นะครับ ก็จะทำให้เกิดโอกาสเกิด raid ครับจะปรากฏ เพิ่มขึ้น 10% นะครับ แล้วก็เราก็ไปเพิ่มเลเวลนะครับขึ้นมาอีกนะ เลเวลสูงสุดเนี่ยอยู่ที่เลเวล3นะครับ ถ้าอัพที่เลเวล3เนี่ยโอกาสเกิด raid boss ครับ 30% เลย นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยก็จะแบ่งนะฮะ ในแต่ละจุดนะว่าจะให้เป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนจุดเนี้ยที่ผมทำเนี่ยก็คือจะให้ มีโอกาสอัตรา ปรากฏภารกิจในระดับสูงครับเพิ่มขึ้นครับผมอัพเต็มเลยนะครับเพิ่มขึ้น 30% แล้วก็จะมีโอกาสสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับบวกอีก 15% นะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย อัตราการเกิดภารกิจระดับสูงครับระดับ S เนี่ยเกิด 30% นะก็จะสังเกตว่าระดับ S ของผมเนี่ยจะเกิดขึ้นง่ายมาก แล้วก็ผมก็อยากจะได้ตัวความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แบบชัวร์ๆไปเลยนะครับผมก็เลยอัพ ไอตัวฐานที่ทำให้เกิด มีโอกาสสำเร็จความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยอีก 15% นะครับ ทีนี้เนี่ยอีก 2 จุดเนี่ยผมก็จะแบ่งกันก็คือจุดนี้ นะครับให้เกิด ความปั่นป่วนนะครับบวก 20% ไปเลยนะ แล้วก็ค่อยไปลุ้นเอาครับว่าจะเกิดเป็น drive หรือว่าจะเกิดเป็น raid นะครับที่เหลือผมจะไปอัพเป็น EXP ของหน่วยรบแล้วนะครับ 10% แล้วก็ตัวอีกจุดหนึ่งเนี่ย ผมจะ แบบว่าเรื่อยๆไปเปื่อยๆครับก็คือว่ากด CSE แค่ 10% เท่านั้นจะออกเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็เพื่อนๆลองดูนะว่าบางคนอาจจะแบบว่า แบ่งเป็น 3 จุดเลยก็ได้นะครับว่าโอเค จุดนี้อยากจะให้เกิด raid เท่านั้นอะไรเงี้ยจุดนี้อยากให้แบบเกิด mission ระดับ S เท่านั้น และจุดนี้อยากจะให้เกิด Dive หรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับหรือว่าอยากจะเพิ่ม EXP ของคนหรือทีมที่ส่งสำรวจมากเพิ่มมากขึ้นก็ไปเน้นสร้างในสิ่งอำนวยความสะดวกนั้นๆ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสมมุติว่าผม ลงภารกิจเสร็จแล้วเนาะแล้วก็มี raid boss pop up ขึ้นมานะครับอย่างเช่นตรงนี้นะมันก็จะมีขึ้นมาใช่ไหมทีนี้ไปดูกันว่า raid boss เราต้องจัดทีมยังไงต้องจัดการมันยังไงนะครับ ก็เมื่อกดเข้ามานะฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของ raid boss นะครับอันนี้เป็น raid boss ที่เลเวล70นะฮะแล้วก็เขาจะโชว์นะครับว่าของรางวัลที่ได้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะ ก็จะมีอาวุธครับ ที่เลเวล70เนี่ยจะได้อาวุธ tier 3นะต้องไปลุ้นเอานะครับว่าจะได้ อาวุธสีทองหรือว่าอาวุธสีม่วงนะฮะ แล้วก็จะมีตัวแบบแปลนนะครับแม่พิมพ์ครับ อาวุธ tier 4แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นพวก วัสดุอีเทอร์เนียมครับแล้วก็แกนอุปกรณ์พิเศษ แล้วก็โทเค็นครับ ไอตัว2อันนี้เนี่ยเอาไว้ผสมกับตัวแกนนะครับเอาไว้สร้างอาวุธกับเครื่องป้องกัน ส่วนโทเค็นเนี่ยเอาไว้แลกของรางวัลในร้านค้า นะครับ เมื่อเรา ดูตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเรามี2ทางเลือกครับ1จะส่งขอสนับสนุนครับให้เพื่อนเราช่วยตี นะครับหรือว่าเราจะสู้เอง นะครับ ก็ถ้าเกิดให้เพื่อนช่วยตีเนี่ยเราก็กดตรงนี้นะแล้วก็กดตกลงนะครับแล้วมันก็จะมีเวลากำหนดอยู่นะครับประมาณ12ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะ ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะตีให้ดูเลยแล้วกันนะฮะตรงนี้ครับกดเริ่มสู้ครับ ก็อีกอย่างหนึ่งตอน raid boss เนี่ยเกิดปุ๊บเนี่ยจะมีเวลาทั้งหมด 24 ชั่วโมงครับในการจัดการ raid boss ตัวนี้นะครับ พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเซตยานแม่ของเรานะครับแล้วก็เซตทีมทั้งหมดนะครับ ใส่ได้ทั้งหมด 24 ตัวด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ผมก็ใส่มาครบแล้วนะฮะถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ กดตกลงได้เลยนะครับแต่ว่าหรือว่าเพื่อนๆพลังน้อยหรือว่าไม่มั่นใจว่าจะปราบบอสได้หรือเปล่าครับเราสามารถที่จะ ใช้ตรงนี้ได้นะเขาเรียกว่าพวกเสริมพลังโจมตีหรือว่าเสริมพลังชีวิตหรือเร่ง skill อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าจะต้องเสียตัวสมุดสีฟ้าเพิ่มนะ นี่ครับสมมุติเรากดเห็นป่ะคอร์สตรงนี้จะขึ้นแล้ว นะครับ นี่ครับก็เราไม่เอานะ เราก็ลุยเลยนะครับ การสู้บอสเราก็จะส่งหน่วยรบไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็คอสมันก็จะวิ่งตามปกตินะ เมื่อครบเมื่อไหร่เราก็ส่งตัวละครลงมาได้เพิ่มนะครับ อันนี้เลเวล70ผมก็ auto ได้เลยนะมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ทุกคนก็ระดมยิงครับ สุดกำลังเลย เพื่อจะล้ม raid boss ตัวนี้ให้ได้ พยายามใส่ตัว damage กับตัว buff ไว้เยอะๆนะฮะ พวก buff ป้องกันฟื้นเลือดหรืออะไรพวกนี้นะ ใส่ไปเยอะนะครับ raid boss พอเลเวล100ขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มโหดแล้วนะฮะ ของเราก็จะใส่ตัว heal ไว้แบบช่วงกลางๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกยางฮาริมเนี่ยใส่ไว้ต้นๆเลย จะได้ buff ตั้งแต่ต้น ใกล้ตายแล้วครับ raid boss เนี่ยตัวละครที่แนะนำนะ เสี่ยวหลินครับโหดมาก แล้วก็น้องคิมโซบินนะครับน้องแว่นปืนกลเกตเตอร์ลิงนะ ยิงแรงมากๆเลยนะครับ โอเคครับเราฆ่ามันได้แล้วนะฮะเรียบร้อย ทีนี้ไปลุ้นของรางวัลดูครับว่าจะได้อะไรบ้างนะฮะ ก็เมื่อฆ่าเสร็จปั๊บครับก็จะเห็น raid boss ครับนอน แน่นิ่งอยู่นี้นะเราต้องกดตรงนี้ครับเพื่อรับของนะครับ อันนี้ก็จะได้วุฒิ tier 3มานะครับ ของทหารซะด้วย <laughs> แหมไม่ค่อยได้ใช้เลยอันนี้ก็เดี๋ยว ไปกดรับอีกสักอันหนึ่ง อันนี้ได้อุปกรณ์ของจักรกลครับอันนี้ เร่ง cooldown ครับรู้สึกดีมากนะครับ แล้วก็ทีนี้ เราสามารถ ไปแลกดูของในร้านได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย เรดบอสเนี่ยก็จะให้ตัว
성능은 몰라도 튼튼 한 건 확 실해요.
ไอ้เจ้านี่มานะไอ้ตัวเนี้ย
안심 하고 구입하세 요.
Token Super Conductive นะครับก็จะให้มานะครับ เราก็สามารถเอาไปแลกในร้านค้าได้นะครับ เพิ่มเติมครับ ก็เอาไปแลกพวกแม่พิมพ์นะครับ อาวุธ tier 5 tier 6ตรงนี้ฮะ เอาไปแลกเพิ่มเติมได้ครับ ก็ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงครับของการตี raid boss นะครับ คนที่เปิด raid boss นะครับ แล้วแชร์เนี่ย นะครับ เราไม่จำเป็นต้องคนที่เปิด raid boss เนี่ยจะไม่จำเป็นต้องตีนะครับ ถ้าเราแชร์ไปให้เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆ ตี raid boss ของเรานะครับ เราจะได้ของเท่ากับ คนที่ทำ damage สูงที่สุดนะครับของ raid boss ตัวนั้นนะครับ ก็อันนี้เป็น ข้อมูลนิดนึงนะครับที่ให้เพื่อนๆรับทราบ เพราะว่า จะได้ประหยัดตัวสมุดเล่มสีฟ้านะฮะสำหรับคนที่เปิด raid boss นะ ก็แนะนำว่าให้เปิดแล้วแชร์ให้เพื่อนตีนะครับ คุ้มที่สุดแล้วนะครับ ไม่ต้องตีเอง นะครับ ก็โอเคครับ ทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าน่าจะ ช่วยเพื่อนๆเป็นประโยชน์เพื่อนๆครับ ไม่มากก็น้อยนะฮะ ในการ ลงสำรวจแผนที่โลกนะครับ อย่าลืม ไปเซตสิ่งอำนวยความสะดวกสาขานะครับ ให้เหมาะกับ สิ่งที่เราต้องการนะครับ เนาะก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ โอเคครับ งั้นสำหรับคลิปวันนี้ครับ ผมต้อง ลาไปก่อนนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากให้ทำคอนเทนต์ไหนเพิ่มเติมนะครับ ฝากรบกวนพิมพ์คอมเมนต์มากันหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อสนับสนุนทางช่องด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ